สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Mina Goodlife นะคะ วันนี้น้ำพามาดูต้นโฮฟนะคะ เก็บไปได้นิดนึงแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูว่าต้นมันเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะกันฮัลโหลกันชักฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลกัน โอเคค่ะไปดูกันเลย มันเป็นแบบว่าที่น้ำเคยเห็นเมื่อปีกายเนี่ยค่ะ มันขึ้นต้นต้นไม้เนี่ยค่ะ ต้น ต้นสะเดาฝรั่งเนี่ยค่ะ สะเดาก็ใกล้จะออกแล้วนะคะ นี่เป็นยอดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะโฮป เขาจะ เขาจะมีลักษณะแบบนี้ นี่ ใบก็อย่างนี้นะคะ แล้วเขาจะเป็นเครือขึ้นมาอย่างนี้ ตรงไหนที่เขาเคยเกิดเขาก็จะเกิดนะคะ นี่นะจะค่ะเก็บ เอาไปลวกกินนะคะ นี่ นี่ ไม่เอาไปเยอะแล้ววันนี้ นี่ค่ะ
Auto, auto,
เอาดู เอาดู
auto,
อือฮึเอาดูพุท เนี่ยค่ะ ไปเขาเป็นสามเหลี่ยมเนี่ย คือโฮปนี่นะคะ คือดอกเขาอะค่ะ เขาเอาไปทำเบียร์นะ นี่
Mama.
เนี่ยจ๋าลูก นี่ นี่นะ
He, Mama.
เดี๋ยวเขาก็ขึ้นใหม่นะคะ นี่
Kun.
เนี่ย
Mama, kun.
เนี่ยคุณ นี่นะคะ
Wie
อย่าระวังนะลูกระวังนะลูก
Mama.
ไหนไหนไม่ไปลูก อืม อีกสองยอด
Oma.
เอาไปนิดเดียวพอกินพอค่ะ
Oma.
นี่
Pia. Mama.
มันกำลังอ่อนๆนะคะ
Mama.
นี่ สองยอดตรงนี้ นี่น่าจะไปลูก
Mama. Mama.
นี่น้ำเก็บ โอเค
Mama.
นี่นะคะ มันเป็นอย่างนี้แหละ
Mama.
นี่
Mama.
ใบเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ
Hmm. Hmm.
เนี่ยเขาจะเกิดอยู่ในป่าข้างแม่น้ำนู่นตรงนู้นก็มีนะคะนู่นนู่น แต่น้ำไปไม่ได้ ติดไอตัวเล็ก
Um.
ตรงนี้ตรงนี้ที่น้ำมามานี่นะคะ มันจะมีของมันทุกปีค่ะ เออ มันจะมีเครือของมันทุกปี นะ นู่น
Mm.
น้ำเอาไว้แค่นี้ค่อยพอค่ะกำนี้
Mm.
ไปกินนะคะ
Mm.
นี่ค่ะ นี่นะคะดูดีๆ
Mm.
ถ้าเกิดว่าใครไม่แน่ใจก็ คอมเมนต์ถามน้ำได้นะคะ น้ำพร้อมที่จะตอบให้นะคะ คนที่อยู่ต่างแดนเนาะ เออ เราก็อยากกินผักธรรมชาติเนาะ นะ ก็หากินเหมือนบ้านเราเนาะ เออ มันจะได้ปลอดสารพิษด้วย ถามว่าตรงนี้ไกลถนนมากไหม มันก็ไกลพอสมควรค่ะ แล้วก็ไม่มีขี้หมานะ โอเคค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ